สัญญาณเตือนสร้างกรรมดี หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหัน ขอร้องยมบาลว่ายังไม่อยากตาย ขอเวลายมบาลหนึ่งเดือน เพื่อไปสะสางงานที่ค้างค้าง ยังไม่ได้แบ่งทรัพย์สินให้ลูก ยังไม่ได้โอนที่ดิน ยังไม่ได้ไปทวงเงินลูกหนี้ มีหลายอย่าง จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วจะยอมตาย ยมบาลตอบว่าไม่ได้ หญิงสาวต่อรอง งั้นขอเวลาสองอาทิตย์ ยมบาลตอบว่าไม่ได้ หญิงสาวต่อรองอีก งั้นขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ ยมบาลตอบว่านาทีเดียวก็ไม่ได้ หญิงคนนั้นจึงถามว่าทำไมไม่ได้ ยมบาลจึงบอกว่าเคยมีจดหมายเตือนหลายครั้งแล้ว ไม่ได้รับหรือไง หญิงสาวตอบว่าจดหมายอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ยมบาลเสียงเข้มบอกว่าจดหมายที่เตือนว่าผมงอก ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดฟัน ปวดเมื่อยตามร่างกาย โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆอีกมากมาย ที่เตือนว่าแก่แล้วให้รู้จักเตรียมตัวตาย อย่างกวางแผนชีวิตให้ดี ต้องรู้จักเตรียมตัวตาย อย่าประมาท ถ้าถึงเวลาตายจะได้หมดห่วง หมดกังวล ไม่ต้องมาร้องขอชีวิตเพื่อไปสะสางงาน ได้รับจดหมายจากยมบาลกันบ้างหรือยัง ฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมเร่งสร้างบุญสร้างกุศลกันนะเจ้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ